เฮ้ย
จิ๊บ เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ มันเดินยังไงของมึงวะ ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ฮะ
พี่ต่างหากที่เป็นฝ่ายชนแฟนผมอะ
อะไรของมึงใครชนใครกันแน่ ผมวิ่งมาของผมดีๆมึงไม่เห็นหรือไง พวกมึงสองคน คงไม่รู้จักกูสินะ เอาแบบนี้ จ่ายค่าเสียหายกูมา ถ้าไม่อยากมีเรื่อง
ไปจิ๊บไม่ต้องสนใจหรอก
เฮ้ย ไม่ได้ยินที่กูพูดหรือไง ได้ ได้
นักเลงเหรอนักเลงเหรอนักเลงเหรอ นักเลงเหรอ
หยุดหยุด
เออ เออเออ
ลุกเลย
เออ ลุกขึ้นมา
ลุก
อ่าผมเจ็บ อ่าผมเจ็บ
ชอบต่อยตีกันนักนักใช่ไหม ไปเจอที่โรงพักไป ไป
หนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ พี่โย
จิ๊บ
พี่โยเป็นยังไงบ้างสบายดีนะ
จิ๊บ พี่ไม่เป็นไร แล้วจิ๊บล่ะ ลูกล่ะ
ฉันกับลูกสบายดี แต่ว่า ฉันไม่มีพี่ ฉันลำบากมากเลยนะ ฉันต้องเลี้ยงลูกคนเดียว แม้กระทั่งวันที่ฉันไม่สบาย ฉันก็ยังต้องไปทำงาน แต่เงินมันหายากมากเลยนะพี่ แล้วตอนนี้ เงินเก็บของเรา ก็เหลือไม่เยอะแล้ว ข้าวสารที่บ้าน ก็คงจะกินได้แค่ไม่กี่วัน อีกตั้งนานกว่าพี่จะต้องออกมา ฉันไม่รู้จะใช้ชีวิตอยู่ยังไงแล้ว
โถ่ย พี่ไม่น่าเลยอะ ถ้าวันนั้นพี่ใจเย็นอีกนิดนึง เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก
แต่ไม่เป็นไรนะพี่ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ฉันกับลูก จะพยายามอยู่ให้ได้
เหลือเวลาเยี่ยมอีกหนึ่งนาที
ฉันต้องกลับแล้วนะ ฉันมาเยี่ยมพี่ได้เท่านี้แหละ
จี๊บ ทำไม มันจะเอาเหรอ ฮะ โถ่ย ไม่แน่นี่หว่า งั้นก็ใจมา ใจมา
เดี๋ยว พี่โอ แต่ว่า เราไม่ได้ผิดเลยนะพี่
ไม่เป็นไร เชื่อพี่ นะมีแค่พันเดียวนี่แหละ พอไหม
พอ ก็แค่นี้ จะทำให้ต้องเสียเวลาทำไมวะ
คุณตำรวจจับมาเลยค่ะ
นี่นี่คุณตำรวจนี่มันอะไรกัน
อยู่เฉย
แกขโมยทองของฉัน คุณตำรวจคะ ไอเนี่ยแหละค่ะที่มันขโมยทองของหนู
คุณพูดอะไรของคุณ ไหนอะหลักฐาน ปล่อยผม
อยู่เฉย
นี่ไงหลักฐาน
พี่โอ ที่แท้เป็นมิจฉาชีพนี่เอง
คุณตำรวจคะ ลากมันเข้าคุกเลยค่ะ
ไป
เดี๋ยวค่ะคุณตำรวจ เมื่อกี้ เขาขู่เอาเงินฉันไปหนึ่งพันค่ะอยู่ในมือเขา ขอคืนด้วยค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ฝากไว้ก่อนเลยนะ
ไป
คุณคะ คุณโดนขโมยทองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อ่าฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปเจ็บ
เดี๋ยวพี่โย ถ้าเป็นเมื่อก่อน พี่โยคงจะมีเรื่องกับเขาไปแล้ว แต่ทำไมตอนนี้
จิ๊บฟังพี่นะ บางทีการยอมคนทั้งๆที่เราไม่ผิดมันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนขี้แพ้หรือว่าอ่อนแอนะ แต่มันคือการเอาชนะใจตนเอง เพื่อที่จะไม่ให้มันนำปัญหาไปสู่ครอบครัว เราอะโตๆกันแล้ว แต่มันไม่คุ้มหรอกการที่จะมีเรื่องกับคนแบบนั้น ไปกลับบ้านเถอะ
ค่ะ